สวัสดีจากฝั่งประเทศอังกฤษจ้า วันนี้ฉันจะยำขนมจีนเนาะจ้า ฉันเห็นใบปวยเล้งมันงามจ้า ฉันก็เลยเด็ดไปลวกจักแป๊บจ้า แล้วก็จะใส่ยำขนมจีนคือจะอร่อย แล้วก็จะมาตัวเด่นก็คือสะระแหน่จ้า ฉันเอามาจากไทยเด้ทุกคน ก็ดึงมันมาเนาะ ดึงรากมันมาติดนิดนึง แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ ก็เมืองนอกเนาะจ้า ใส่แก้วแช่ไว้ในบ้าน พอรากมันแตก ฉันก็เอาไปลงใส่ในกระถางจ้ะ ปลูกในกระถางมันจะไม่ไปลามไปไหนไกลจ้ะ ถ้าปลูกข้างนอก มันก็จะลามแล้วมันก็จะเกิดทุกปี นี่จ้ะ ผักพลูคาวก็กำลังงาม คือผักตอนเนี้ยกำลังงามทุกอย่างเลยจ้ะทุกคน แมงลัก พอไปกับ ออกไปซื้อกับข้าวผ่านตลาดนัดพอดีจ้ะ มีทุกวันพุธกับวันเสาร์นะจ๊ะทุกคน หน้าตาก็จะออกทรงเนี่ยจ้า ตลาดนัดประเทศอังกฤษ